สวัสดีครับ อพอดีวันนี้เห็น ต้นม่านนางพิมพ์สวยๆก็เลยอยากเอามาให้ดูนะครับ นี่ครับโอ้โห <coughs> ใบบางมากเลยนะครับ ให้เห็น มือข้างใต้เลย สวยนะครับ นี่ อันนี้ ใบยังกัดสีไม่เต็มที่ นะครับ นี่ หลอดใหม่ออกมาแล้วนี่ สวยนะครับนี่โอ้โหบางมากเลยม่านนางพิมพ์ <coughs> หรือไก่ชวนประคอง มีต้นลูกลูก แตกหน่อมานะครับ นี่ <coughs> ตอนเด็กๆก็จะคล้ายตอนต้นเล็กๆนี่ก็จะคล้าย ไก่สุดสงวนนะครับ แต่ ผมสังเกตดูว่า ถ้า เป็นม่านนางพิมพ์เนี่ยจะ กัดสี เร็วกว่า ไก่สุดสงวน นะครับ เริ่มกัดสีแล้วครับ ยังใบเล็ก ใบเล็กนี่ครับ เริ่มกัดสีแล้วเหมือนกันนะครับ ส่วนนี้ไก่สุดสงวนเนี่ย ขนาดใบขนาดนี้แล้วยังเพิ่ง ออกกัดนิดเดียวเอง นี่ขนาด ต้นนี้ไว้กลางแจ้งนะครับ ไว้นอกตู้อันนี้ไว้ในตู้ ม่านนางพิมพ์นี่ไว้ในตู้ ยังกัดสีได้เร็วกว่า ไก่สุดสงวน ไก่สุดสงวนนี่ขนาดไว้นอกตู้ยังกัดสีช้าเลยนะครับ ครับก็ขอ ขอจบคลิปด้วยใบสวยๆของต้นม่านนางพิมพ์หรือไก่ชวนประคองนะครับ ใบบางสีชมพู หวานๆนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับขอให้มีความสุข กับการเลี้ยงบอนสีนะครับ ขอบคุณครับ